คุณผู้ฟังคะ เคยไหมคะที่เราอยู่บ้านหลังเดิมมาหลายสิบปี แล้ววันหนึ่งเริ่มรู้สึกว่า เอ๊ะ ทำไมบันไดมันชันจัง ห้องน้ำทำไมลื่นขึ้นทุกวัน โต๊ะเตี้ยเกินไปหรือเปล่า หรือว่าฉันหลังค่อมลง หรือบางคนอยู่คนเดียวหลังเกษียณแล้วรู้สึกเงียบจนใจสั่น หมออยากจะบอกว่า คุณไม่ใช่คนเดียวค่ะที่รู้สึกแบบนั้น เพราะตอนนี้มีผู้สูงวัยจำนวนมากในไทยกำลังเริ่มมองหาคำว่าบ้านใหม่ในชีวิตใหม่ ไม่ใช่บ้านหลังใหญ่ แต่เป็นบ้านที่เข้าใจเรา ทุกวันนี้นะคะ หลายโครงการอสังหาริมทรัพย์ เริ่มหันมาสนใจกลุ่มวัยเกษียณมากขึ้น มีทั้งหมู่บ้านเพื่อผู้สูงอายุ คอนโดดูแลครบวงจร และโครงการอยู่ร่วมกันระหว่างวัย สิ่งเหล่านี้ไม่ได้มีแค่ในต่างประเทศแล้วค่ะ ตอนนี้ในไทยเองก็กำลังบูมสุดๆ ตัวอย่างเช่น หมู่บ้านที่มีศูนย์สุขภาพอยู่ในโครงการ มีรถรับส่งพยาบาล หรือพยาบาลเวรกลางคืนไว้ดูแล ห้องพักออกแบบ Zero Step คือไม่มีธรณีประตู ไม่มีพื้นต่างระดับ ประตูบานเลื่อนกว้างพอให้รถเข็นเลื่อนผ่านได้ พื้นห้องน้ำไม่ลื่น และมีราวจับรอบด้าน และที่น่ารักคือ บางโครงการเริ่มมีคลับเฮาส์เพื่อวัยเกษียณ มีห้องโยคะเบาๆ สระว่ายน้ำระบบเกลือ คาเฟ่สุขภาพ รวมถึงมุมอ่านหนังสือให้คนสูงวัยมาพบปะกัน นี่แหละค่ะ คือแนวคิดของบ้านที่ดูแลกายและใจไปพร้อมกัน หมออยากให้คุณผู้ฟังลองคิดตามนะคะ บ้านของเราเมื่อ สามสิบ ปีก่อน เราออกแบบไว้ตอนยังทำงาน ยังแข็งแรง แต่เมื่อถึงวัย ห้าสิบถึงหกสิบ ปีขึ้นไป ร่างกายเริ่มเปลี่ยน ความคล่องตัวน้อยลง สิ่งที่เคยสบายอาจกลายเป็นอุปสรรค บันไดคือศัตรูหมายเลขหนึ่งของผู้สูงวัย ห้องน้ำคือจุดเสี่ยงอันดับต้นๆของการหกล้ม พื้นต่างระดับ สะดุดง่ายโดยไม่รู้ตัว หมอเคยมีคนไข้ท่านหนึ่ง อายุ หกสิบแปด ปี บอกว่า หมอคะ บ้านฉันมีแค่สองชั้น แต่ว่าก็กลัวจะล้มทุกวัน คำพูดนั้นสะท้อนใจมากค่ะ เพราะฉะนั้นเทรนด์บ้านวัยเกษียณจึงไม่ใช่แฟชั่น แต่มันคือความจำเป็นใหม่ที่สังคมไทยกำลังตื่นตัว ขอแบ่งไว้ห้าข้อหลักๆนะคะ หนึ่ง ปลอดภัยต่อการเคลื่อนไหว ไม่มีพื้นต่างระดับ ทางเดินกว้าง มีแสงสว่างเพียงพอ ราวจับต้องอยู่ทุกจุดสำคัญ ตั้งแต่ทางเดินถึงห้องน้ำ ใช้งานง่าย แม้ข้อเข่าจะไม่ดี ก๊อกน้ำแบบโยกเปิดแทนหมุน ประตูบานเลื่อน ไฟเปิดอัตโนมัติเมื่อเดินผ่าน สาม มีมุมพักผ่อนและสังคม บ้านที่ดีสำหรับวัยเกษียณไม่ควรเงียบเกินไป มีลานนั่งเล่น สวนเล็ก หรือพื้นที่ให้ลูกหลานมาเยี่ยมได้ สี่ ออกแบบเพื่อสุขภาพจิต มีแสงธรรมชาติ อากาศถ่ายเท เสียงธรรมชาติ หรือเพลงเบาๆ ช่วยให้ใจสงบ ห้า เชื่อมต่อกับบริการสุขภาพ ถ้าอยู่ในโครงการควรมีระบบแจ้งเหตุฉุกเฉิน หรือเจ้าหน้าที่ดูแลประจำ ช่วงนี้มีอีกเทรนด์ที่น่าสนใจค่ะ เรียกว่า Co-living ระหว่างวัย คือคนสูงวัยอยู่ร่วมกับคนวัยทำงาน หรือวัยรุ่นที่อยากอยู่กับผู้ใหญ่ แลกเปลี่ยนประสบการณ์กันช่วยกันดูแล บางที่ในญี่ปุ่นและยุโรปเขาทำสำเร็จมาก มีทั้งกิจกรรมทำอาหาร ปลูกผัก และสอนศิลปะระหว่างวัย ในไทยก็เริ่มมีบ้าง เช่น โครงการที่เปิดพื้นที่ให้อาสาสมัครวัยรุ่นมาอยู่ร่วมกับผู้สูงวัย หมอเชื่อว่าบ้านที่มีเสียงหัวเราะต่างวัย คือบ้านที่มีชีวิตที่สุดค่ะ สุดท้ายนี้หมออยากฝากบอกไว้ว่า บ้านที่ดีของวัยทองไม่จำเป็นต้องใหม่เอี่ยมใหญ่โต แต่ต้องเหมาะกับใจและดูแลชีวิตเราได้ บางคนอาจเลือกรีโนเวทบ้านเดิมให้ปลอดภัยมากขึ้น บางคนอาจมองหาบ้านชั้นเดียวในต่างจังหวัดที่เงียบสงบ บางคนอาจเลือกอยู่ในโครงการที่มีเพื่อนวัยเดียวกัน สิ่งสำคัญที่สุดไม่ใช่แค่ที่อยู่ แต่ว่าคือความสุขที่เราอยู่กับมัน ขอให้บ้านของทุกท่านเป็นที่ที่อบอุ่นที่สุด ที่เราตื่นเช้าแล้วยังยิ้มได้ในทุกวันนะคะ ขอบคุณที่รับฟังค่ะ แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้ากับเรื่องราวดีๆ เพื่อสุขใจวัยชราค่ะ